ไม่มีเวลาในเรื่องเล่าเช้านี้ไปแต่เมื่อวานนี้ ตำรวจไซเบอร์ พร้อมด้วยชุดสืบ นำตัวนางสาวพลอยกลับมาพบกับครอบครัว หลังจากที่ตามข้อมูลคือถูกหลอกไปปอยเปตกัมพูชา เพื่อเป็นเครื่องมือของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ในการสแกนใบหน้าทำธุรกรรมบัญชีม้า เนื่องจากเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมไบรท์
คุณแม่ของนางสาวพลอยเนี่ยมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนตำรวจไซเบอร์นะคะว่าลูกสาวถูกหลอกให้ไปทำงานอยู่ที่ปอยเป็ดกัมพูชาลักษณะคือเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยนางสาวพลอยเนี่ยแอบติดต่อแม่ทางไลน์แล้วก็บอกแม่ว่าหนูโดนหลอกมาทีนี้ก่อนที่นางสาวพลอยจะไปกัมพูชาค่ะคุณแม่ก็บอกว่าพลอยอ่ะเขาโพสต์ข้อมูลตัวเองไว้ใน Facebook เพื่อจะหางานทำและปรากฏมีคนติดต่อมาบอกจะจ้างให้ไปทำงานที่กัมพูชาแล้วก็บอกให้พลอยไปเปิดบัญชีธนาคารเอาไว้รู้สึกจะประมาณ 3-5 บัญชีเนี่ยค่ะอ้างว่าเปิดบัญชีเอาไว้เพื่อเอาไว้รับเงินเดือน
แต่
ปรากฏพอไปถึงปอยเปตมันกลายเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วพลอยโดนขังออกไปไหนไม่ได้บัญชีธนาคารที่เอาติดตัวไปก็ถูกยึดเอาไว้ก็เลยแอบไลน์มาบอกแม่แม่ก็เลยไปแจ้งความเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ตำรวจไซเบอร์บอกว่าสอบปากคำแม่แล้วก็เลยสั่งอายัดบัญชีธนาคารของนางสาวพลอยทั้งหมดซึ่งมีอยู่4บัญชี
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ไม่สามารถใช้บัญชีธนาคารนั้นทำธุรกรรมได้ก็เลยพาตัวพลอยข้ามมายังฝั่งไทยเพื่อติดต่อธนาคาร
เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานไปที่ระบบภูธรสระแก้วให้เฝ้าระวัง
จนพบว่านางสาวพลอยมาอยู่ใกล้ๆห้างสตาร์พลาซ่าที่อำเภออรัญญประเทศสระแก้ว
และเมื่อวันเสาร์ 11 โมงสายๆ
นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือนางสาวพลอยและพากลับมาพบครอบครัวได้อย่างปลอดภัย
อ้าวนี่ ด้วยความเคารพนะ นี่เป็นความเห็นส่วนตัวเราปิดบังใบหน้าให้แล้ว แต่ผมไม่เชื่อว่าโดนหลอก ฮะ
ค่ะ
ถ้าผู้ชมเชื่อว่าโดนหลอกไหม
คุณผู้ชมหลายคนก็ไม่เชื่อ
ถึงเวลา ยังไง นี่ถึงเวลา ฮะ
บอก จะไปทำงานที่ปอยเปตแล้วให้เปิดบัญชี3บัญชี5บัญชีเอาไว้บอกเป็น
สรุปว่า4บัญชี
รับเงินเดือน
เพราะก็มาปิดแล้ว ท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่
เอาไว้รับเงินเดือน
คือ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเจอเธอเป็นเจ้าของบัญชีถือเป็นบัญชีม้าถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ถูกดำเนินคดีเหรอ ถามตรงนี้ เป็นเหยื่อแล้ว หงายการ์ดเหยื่อแล้วหนึ่ง นี่ ฮะ อ้าวเนี่ยไล่อีกทีสิ ก่อนจะไปทำงานกัมพูชา
พลอยเนี่ยเล่น Facebook นะคะแล้วก็โพสต์รูปตัวเองหางานผ่านทาง Facebook มีคนติดต่อมาอันนี้ตามข้อมูลที่เธอเล่านะคะมีคนติดต่อมาว่าจะจ้างเธอไปทำงานที่กัมพูชาแล้วก็บอกให้เธอไปเปิดบัญชีธนาคารซึ่งสรุปแล้วคือเปิด4บัญชีอ้างว่าเอาไว้สำหรับรับเงินเดือน
4บัญชีเนี่ยนะ
4บัญชีแล้วพอไปถึงปอยเปตอ้าวคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเธอก็บอกเธอโดนขังออกไปไหนไม่ได้แล้วบัญชีธนาคารที่เธอเปิดไปเนี่ยก็ถูกยึดก็เลยไลน์มาบอกแม่แม่ก็เลยไปแจ้งกับตำรวจไซเบอร์
และจังหวะบังเอิญเหลือเกิน
คือตอนแรกที่ยังไม่ได้ช่วยพลอยเนี่ยค่ะก็สอบปากคำแม่ใช่ไหมคะแล้วเจ้าหน้าที่ก็รีบไปอายัดบัญชีธนาคารของพลอยทั้ง4บัญชี
แล้วก็ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้บัญชีไม่ได้เพราะถูกอายัดก็เลยเอาพลอย
ก็เลย
มันจะมาฝั่งไทย
ติดต่อธนาคารว่าเอ๊ะทำไมมันมีปัญหาอะไรทำไมใช้ไม่ได้
ตำรวจก็เลยเข้าไปช่วยออกมาและไอ้คนที่พามาอยู่ไหน
ที่ธนาคารน่ะ
ไอ้ที่บอกว่าพามาเพื่อจะติดต่อธนาคารว่าธนาคารมีปัญหาอะไรอายัดบัญชีอยู่ไหน อาจจะหาว่าผมโหดก็โหด เพราะคนล้มตาย คนเสียชีวิต คนที่เขาสูญเสียเงินเก็บ คนที่เขาต้องทุกข์ขนาดไหนหนึ่งไอ้ตัวโทเนี่ย สองบัญชีม้า ท่านผู้ชม อันนี้เป็นเหยื่อนะ และถ้าเกิดมีบัญชีนี้ ไปรับโอนเงินจากใครมาเนี่ยผิดไหม
ใช่ก็เท่ากับเป็นบัญชีม้าไงใช่ไหมคะ
ใช่
จริงๆก็ต้องถูกดำเนินคดีนะ
อ้าว ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง ตำรวจไซเบอร์ท่านถือเป็นเหยื่อเหรอ
คือท่านก็ไม่ได้บอกนะว่าจะดำเนินคดีกับพลอยหรือเปล่า
นี่ท่านใช้คำว่าช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยหาครอบครัว
แล้วหลังจากนี้
ถ้าอย่างนี้ผมไปถึงเวลา เฮ้ยพอแล้วเว้ย
อยากกลับแล้วอ่ะก็ให้แม่ไปบอกเจ้าหน้าที่
ถึงเวลาได้รับกลับมาส่งให้ครอบครัวอย่างปลอดภัยเหรอ ฮะ ฮะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
ท่านผู้ชมเชื่อผมไหม ไม่ใช่เชื่อ คุณพลอยกับคุณแม่ไหม
ว่าโดนหลอกไปน่ะ
นี่ไง คือเราสามารถจะเป็นเหยื่อได้ง่ายเหลือเกิน ในขณะที่เหยื่อจำนวนมากที่เขาสูญเสียเงินทองบางคนสูญเสียชีวิตไม่มีโอกาสที่จะมาบอกว่าเขาเป็นเหยื่อแจ้งความแล้วยังไง ไหน ท่านผู้ชมอย่าไปคิดอย่างนั้น ตำรวจเขาบอกว่านี่ตำรวจไซเบอร์เป็นเหยื่ออีกทีหนึ่ง
หมายถึงโดนหลอกอีกทีนึงเหรอคะ
อันนี้ท่านผู้ชมบอก ฮะ <laughs> ตำรวจไซเบอร์เป็นเหยื่ออีกทีหนึ่ง เขาว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ท่านผู้ชมนะไม่ใช่ผม หรือยังไง เอาเป็นว่า เนี่ย ไอ้สี่บัญชีนั้นเนี่ย ได้ตรวจไหม
โอนกันเข้าไปแล้วเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เพราะมันเป็นบัญชีม้าไปแล้วถูกไหมคะค่ะเงินผู้เสียหายอ่ะ
แล้วอยู่ดีๆนี่เท่ากับว่าเนี่ยถ้ามาแบบนี้ กรณีถ้ารอให้มีหมายไปถึงว่าบัญชีคุณถูกใช้บัญชีม้าอันนั้นเป็นผู้ต้องหา
อืม
แต่ถ้ามาแบบนี้เป็นเหยื่อนะ นึกออกใช่ไหม ถ้ารอให้ถึงเวลา เขามีคนมาแจ้งความและโอนเข้าบัญชีนี้สี่บัญชีเนี่ย แล้วตำรวจขอศาลออกหมายจับ ข้อหาบัญชีม้าวันนั้นเนี่ยผู้ต้องหานะ
อืม
แต่ถ้ามาอย่างนี้เนี่ยเหยื่อทันที
อืม อืม
อ้าวว่ากัน ไหน ไหนท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมอ่านตรงนี้นิดนึง
อืม
อภิยุทธ์ชี้โพรงเอา อะไร เอาใช่ไหม มันต้องคิดใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เอาเป็นว่าเราจะให้ไปทำงานฝั่งปอยเปตกัมพูชาเปิดบัญชี4บัญชีไว้รับเงินเดือน มันบริสุทธิ์ขนาดนั้นไหม
เดี๋ยวถ้าตรวจบัญชีย้อนหลังก็น่าจะต้องรู้แล้ว
แล้วไปอยู่ที่ด้านถูกบังคับไลน์หาแม่ได้ว่ะ ถูกบังคับอะไร เพราะตอนนี้มันต้องสแกนหน้าไง เดี๋ยวนี้เขาจ้างแพงเอาไปเลยเอาไปสแกนหน้า
ค่ะ ค่ะคือให้เจ้าตัวไปอยู่ที่นั่นด้วยเลยแล้วเอาไว้สแกนหน้าทำธุรกรรม
อ้าว หลอกตำรวจเอ้าไปว่าตำรวจเขาดังนั้นได้ยังไง นี่